คู่แรกของการถ่ายทอดสดของเราครับไฟแดงพลายทองคำศิษย์ไทยแลนด์เชียงใหม่ยิมนะครับฝ่ายน้ำเงินเพชรนครรถสวยจ่าเจตสายพลิ้ว นี่คู่นี้เจอกันในพิกัดน้ำหนัก105 ปอนด์ครับ
ทีมงานก็บอกว่าต้องขยันออกให้มากกว่านี้นะครับมาดูวงในจะมีเหลี่ยมกระตุกลูกเก่งสวยๆนี่จะมาหรือเปล่าครับ
วงในแข็งแรงมือเหนียวด้วยนะครับพลายทองคำต้องแก้ในให้ได้นะครับเพชรนคร ขวางสอดแขนขึ้นไปมาหาพยายามจะชิงเหลี่ยมจับกันอยู่ครับตีมาเด้งซ้ายไปครับเพชรนคร ทั้งคู่นี่ซัดกันแบบเต็มเหนียวแล้วครับยกที่3
นี่ครับโอ้โหดูเอาศอกมาแล้วครับ มาเดี๋ยวดูเลือดมาไหมนี่ครับ โอ้โห มานี่ครับสุภาพบุรุษไม่ซ้ำครับไม่ซ้ำยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมเอานี่ครับตอนนี้ พลายทองคำมาเครื่องติดเดินควบเข้าไปเลยแต่ว่าเพชรนครมาเพชรนครแกก็มาสู้ยิบตาเลยครับพี่อาลี
เรียกว่ามีลูกขวางนะครับพยายามจะไล่แขนตั้งกำแพงเอาไว้แล้วก็ตีโต้ได้สวยๆด้วยนะครับเอาตอนนี้สงครามเข่าเกิดขึ้นเลยนะครับยกนี้โอ้ยเอาเลยครับเบียดไปเบียดมานี่ก็ดูว่าเริ่มจะแทงได้สวยๆแล้วครับพลายทองคำอาวุธหนักอาวุธแรงโดยเฉพาะลูกเตะเจาะยางครับแล้วก็มีศอกสลับด้วยครับ
โอ้โหปะทะกันในล้วนๆแล้วครับเด้งขวาไปครับพลายทองคำ คีบขวางอยู่ไม่อยู่ครับ
โอ้ทีมงานนี่สั่งให้เดินนะครับต่อยหมัดฟันศอกแล้วนะครับมาถึงตอนนี้เบียดเข้าไปวงในไว้ก่อนแล้วครับโอ้ดูจังหวะการล็อกของพลายทองคำ ล็อกแข็งแรงแล้วก็ตีเจ็บๆตีหนักๆทั้งนั้นนะครับโดนต่อโดนนี่โอ้ดูว่าออกอาการยุบให้เห็นแล้วครับ
มือเหนียวมากเลยนะครับแล้วว่าอาวุธมวยนี่ รุนแรงมากครับพลายทองคำเอากดมาแต่เนี่ยครับเจอขวางแข็งแรงอะครับวงใน พยายามจะสู้ในด้วยนะครับเพชรนคร ยังแก้ลูกเหนียวเหนียวของพลายทองคำไม่ได้ครับหมัดศอกอาวุธเสริมของมาบัลลังก์เพชรหรือเพชรนครต้องมาเหมือนกันนะครับ
ว่าดูครับหานายโอ้โหกระชาก ว่าแน่ไม่แน่ชื่อเดิมชื่อรุ่งเรืองเล็กเลยครับไฟแดงโอ้แต่ว่าตอนนี้นี่ครับ มาแกก็จะเร่งขึ้นมาแต่ว่าดูครับโอ้โหไฟแดงแกก็โอ้โหวันนี้แข็งแรงจริงๆครับพลายทองคำ
โอ้แล้วออกแต่ละเม็ดนี่หนักๆแรงๆทั้งนั้นนะครับทั้งแข้งทั้งเข่านะครับแล้วก็มีหมัดมีศอกสลับด้วยเอามาดูเพชรนครพยายามจะสับศอกแล้วนะครับโอ้โดนล็อกเลยละครับนี่นะครับดูโชว์ความแข็งแรงให้เห็นนะครับพลายทองคำแล้วก็ล็อกเหนียวล็อกแข็งแรงด้วย ต้องมีหมัดมีศอกเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วละครับนี่แหละครับเอาต้องพยายามเบียดเข้าไปนะครับ เพชรนคร ก็รู้นะครับว่าฝ่ายน้ำเงินนี่ก็มีหมัดมีศอกยังมีฮึดอยู่ตลอดต้องล็อกเผาเวลาไปเรื่อยตีไปเรื่อยโอ้ดูกดนะครับกดอยู่เลยนะครับพลายทองคำไฟนี้นี่ถือว่าแข็งแรงงานหนักตกอยู่ที่เพชรนครแล้วนะครับหมัดศอกคำตอบสุดท้ายต้องงัดออกมาใช้เยอะๆนะครับ
ต้องผลักออกไปครับต้องดิ้นนะครับทางด้านเพชรนครหรือบัลลังก์เพชรครับเพราะว่าในนี่โอ้โหโอกาสที่จะจับได้เปรียบแล้วก็ตีพลายทองคำนี่ยากมากครับ ในแข็งแรงมากๆเลยครับพลายทองคำเพชรนครหมัดกระศอกเหวี่ยงเข้าไปครับเหวี่ยงเข้าไปครับรถสวยจ่าเจตวันนี้จ่าเจตมาเองเลยครับโอ้โหแต่ว่าเนี่ยครับจังหวะจับเมื่อไหร่นี่ล็อกอยู่ล็อกเป็นครีมปากตายเลยครับพลายทองคำ
โอ้โหนี่ครับ มาแต่ว่าเวลามันยังโอ้โหประมาณครึ่งยกสุดท้ายแล้วครับดิ้นดิ้นดิ้น แต่ดูพลายทองคำโอ้มาไม่เปิดโอกาสให้เพื่อนเลยครับ
สุดท้ายท้ายสุดไปที่มุมแดงครับพลายทองคำศิษย์ไทยแลนด์ครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนเพชรนครรถสวยจ่าเจตไป